โคนันนะตายคนเดียว อันนั้นมัน อันนั้นมัน ขอจับไอ้เมย์ขอจับไอ้เมย์เลย
และตอนนี้นะคะเราก็รวมตัวเพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นอะไรแม่
เล่น The Killer กันนะคะแต่ว่าไปฟังกติกาก่อนเพราะว่ากติกามันเยอะมาก
เอ้ยเอาสิ อ่ะไปฟังกันทุกคน
เออมีตัวละครด้วยไปเลย
กติกาเกม The Killer ก็คือ ผู้เล่นทั้งหมดของ HeHaa TV ทั้งหมด เก้า คน โดยจะแบ่งออกเป็น สอง ฝ่าย คือฝ่ายคนดีและฝ่ายคนร้าย โดยผู้เล่นทั้ง เก้า คนจะต้องทำการสุ่มจับการ์ดตัวละคร ตัวละครทางฝั่งคนดีก็จะมี ชาวบ้านไม่มีความสามารถพิเศษ แต่จะมีหนึ่งเสียงในการโหวต ตำรวจมีหน้าที่คอยตรวจหาผู้ร้ายให้เจอ และทำการเข้าจับกุม แต่เมื่อใดก็ตามที่ตำรวจเข้าจับกุมผิดคน กลายเป็นฝั่งคนดี ก็จะทำให้ตำรวจต้องออกจากเกม และเมื่อตำรวจถูกฝั่งคนร้ายกำจัด หรือเกิดจากการโหวตออกหรือจับคนผิด ก็จะเกิดการโหวตเกิดขึ้น เพื่อโหวตหาผู้ต้องสงสัย นักสืบจะมีความสามารถก็ต่อเมื่อตำรวจถูกกำจัดออกจากเกม และนักสืบก็จะกลายเป็นตำรวจแทน นักข่าวมีความสามารถขอดูการ์ดคนอื่นได้หนึ่งครั้งในหนึ่งเกม แต่ห้ามให้คนอื่นเห็นโดยเด็ดขาด ตัวละครทางฝั่งคนร้ายก็จะมี ฆาตกรต่อเนื่องมีหน้าที่คอยกำจัดฝั่งคนดี และอยู่โดยไม่โดนจับได้นานที่สุด วิธีการกำจัดคนอื่นก็คือ การส่งซิกขยิบตา หรือจะเดินไปสะกิดก็ได้ และใครก็ตามที่โดนฆาตกรต่อเนื่องส่งสัญญาณฆ่า จะต้องทำการนับ สาม วินาที แล้วถึงจะแสดงตัวว่าถูกฆาตกรรม ฆาตกรต่อเนื่องจะมีคูลดาวน์ในการส่งสัญญาณฆ่าคนอื่นก็คือ ห้า วินาที ฆาตกรลอกแบบตอนแรกจะเป็นฝั่งคนดี แต่เมื่อใดก็ตามที่ฆาตกรลอกแบบโดนฆาตกรต่อเนื่องส่งสัญญาณฆ่าเมื่อไหร่ ฆาตกรลอกแบบจะกลายเป็นฝั่งฆาตกรทันที และมีความสามารถเหมือนฆาตกรต่อเนื่อง นักข่าวปลอมจะมีความสามารถเหมือนนักข่าวทุกประการ แต่จะอยู่ฝ่ายคนร้าย วิธีการชนะของแต่ละฝ่าย ฝ่ายคนดีจะชนะก็ต่อเมื่อเก็บโทเค็นครบหกใบ หรือสามารถโหวตออกหรือจับกลุ่มฆาตกรให้ได้ ฝ่ายคนร้ายจะชนะก็ต่อเมื่อ คอยกำจัดฝ่ายคนดีออกให้เหลือน้อยที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะ กติกาพิเศษที่เพิ่มเข้ามาก็คือ จะมีการ์ดโทเค็นภารกิจซ่อนอยู่ภายในบ้าน โดยจะให้ผู้เล่นจับสลากเพื่อตามหาโทเค็นให้ตรงกับชื่อที่ตัวเองได้ หากฝ่ายคนดีสามารถตามหาได้ครบหกใบ ฝ่ายคนดีจะเป็นฝ่ายชนะทันที
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาจับอันนี้กันแม่เพื่อว่าจะหาใบอันนี้
คือฟังกติกาไปแล้วก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าเราอ่ะจะทำภารกิจของแต่ละคนด้วยคือการหาโทเค็นทั้งหมดนี้
ใช่ด้วยการสุ่มนะสุ่มนะว่าใครจะได้อันไหน
ใช่ เพื่อแบบว่าไม่ให้เกมมันแบบง่ายเกินไปอะไรอย่างนี้ก็ทำภารกิจไปด้วยมันจะได้ยากๆเนาะ
ถูก
แล้วเดี๋ยวเนี่ยพอเราจับอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้พี่หนึ่งเนี่ยไปซ่อน
ไปซ่อนอันนี้
ซ่อนในบ้านแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมจ้ะอันนี้ขออันนี้ขอเอ้ย
ขวาสุดท้ายขวาสุดท้าย
นี่เราจะมาจับไพ่อันนี้กันนะคะทุกคนจับไพ่อันนี้นะคะ ว่าใครจะได้เป็นอะไร
อันนี้โลในโอ
อ่ะ
เอาจับเลยเหรอ
จับเลย
เป็นยังไงวะเดี๋ยวเพิ่งเปิดนะเดี๋ยวค่อยแอบเปิดนะห้ามห้ามให้ห้ามให้คนอื่นดูได้นะ
กูเชื่อ
เอาแล้วของกูอ่ะ
เอาต้องเปิดดูในเสื้อ
เราเราอ่ะเดี๋ยวเพิ่งดู
อุ้ยไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นนะ
โอเค
เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น
ไร
พวกกูให้เห็น
ไม่รู้รู้แค่ว่ามันมึนๆ
ไม่เห็นนะเมื่อกี้ผมเห็นรอยยิ้มมุมปาก
เอาละ
ให้พี่หนึ่งนะคะ ไปซ่อนโทเค็นที่เราต้องทำภารกิจนะคะ
อ่ะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนเริ่มเกมเลยค่ะแม่
ไป
ไป
เฮ้ยมาบอกเอาเลยเลย
เฮ้ยตกใจ
เดี๋ยวก่อนดิ
อะไรอ่ะอันนี้เข้ามาเจอเลยอะไร
อ๋อเปิดไม่ได้เรื่องไงเอ้ามีคนเปิดไม่ได้เลย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
มีคนถามอะไรตรงนี้อ่ะทิวมันอยู่ตรงนี้เหรอทิว
นี่โลกแปลกๆนะเนี่ยโลกแปลกๆนะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้คืออะไร
ได้แล้วได้แล้วเสร็จแล้วเว้ยเสร็จแล้วเว้ย
อุ้ยทำไมง่ายจังเลยอ่ะ
ผ้าเช็ดผ้าเช็ดเท้าอะไรมันอยู่ตรงบันได
ง่ายจังเลย
ใจเย็นได้มีที่บ้างอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ไม่แคร์
มึงแปลกๆนะ
กูใช้ skill พิเศษหมดเลยหมดเลย
การที่ไหนหมดวะเขาบอกจะซ่อนยังไงคือ
ยังมี
ในห้องน้ำแบบมองแล้ว
มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมืออะไร
ไม่
มีอะไรครับไม่มีอะไร
ไอ้ไอ้ที่แต่กู
ไม่ใช่เราดิจิตอลเราดิจิตอล
ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มเกมได้
ที่หลบกระสุนเมื่อกี้ไม่แล้ว
เฮ้ย
<laughs>
ไม่ใช่นะ
อ้าวไม่
ใครตายวะเนี่ย มันเป็นตัวอะไร
เมื่อกี้มันเดินผ่าน
เฮ้ย
อ้าว
วิ่งเดียวเฮ้ยแป๊บนะแป๊บแป๊บแป๊บ
หาให้กูด้วยทุกคน
ก็มันต้องเป็นในคนในนี้แหละ
หาให้กูด้วย
แป๊บนะแป๊บนะ เหมือนเปล่า
กูอยู่ในห้องน้ำกูจะกันไอ้นี่ยังไง
เฮ้ยเราประชุมไม่ได้
ตายตอนเดินผ่านทำไม
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้น
ถ้าตำรวจถ้าตำรวจโดน killer ฆ่าตาย
เราก็ชนะนะ
แล้วแล้ว killer
ฮะ
แล้ว killer เป็นไง
killer ก็ฆ่าได้ไง
นอน
แล้วไม่ไม่โดนอะไรอ่ะ
ไม่โดน
ใครยาตกบ้าง
มึงหรือเปล่าฮะไอเจมพัทยา หรือเป็นมึงเฮ้ย
no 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 no
มาร์คเป็นว่าใคร
อีกนี้ไม่ดี
ตัวแล้ว
ตีไม่บอกกันสิ
อันนี้มัวตัวแล้ว เฮ้ยจับจับจับดูกูไว้ดูกูไว้เร็ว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 
ดูไว้เดี๋ยวกู
เดี๋ยวกูห้าวิเนี่ยใครล้มกว่าเนี่ยเรียบร้อยเลย
อะไร อะไร
อะไรใครเป็นไรอยู่ไหนพูดมาใครเป็นไร
เนี่ยยืนจ้องไว้เนี่ยไม่เป็นไรหรอ
เออใครเป็นไร
โยนมาให้มึง
การ์ดไปไหนหมด
จำศพฆาตกรกันไอ้จำศพชาวบ้าน
สองอัน
จะมา
เอากูนี่หายไปไหนวะฆาตกรไม่ทำงานเลยวะ
เออ
อยู่ไหนอ่ะ
ฆาตกรกลัวจ้ากลัวดิฆาตกรอ่ะ
ไอ้ลิซาแมน
ฮะ
ใช่ไหม
ผมเห็นมันกันพิบตาผมเห็น ผมเห็น
ใ
ใช่หรอ
กูพี่ตาใส่ใครจับมัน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 กูเป็นตอนไหนวะกูหาอยู่เนี่ย
ใครเป็นตำรวจจะจับ
จับได้
กูหากูไม่ได้เลย
เหงาแล้วเนี่ย
ตำรวจจับมันตำรวจมีสองคนเนี่ย
เฮ้ยยอมยอม
ไม่รู้หรอ
ทีวีกับกูเฉยเลยเนี่ยใครเป็นโจรใครเป็นโจร
มีทูแล้ว killer
กูกูเป็นโจร
น่ะเข้าเขาเป็นโจรด้วยใช่เลยเนี่ย
ใช่เป็นโจรไอ้เวนไม่ไหว
เอาไม่ไหวแล้วกูขอจับโจรหน่อยวะวันนี้ ไอ้ซีน ไอ้โจรมานี่
เออจะจะอะไร คือ
แล้วจับ
มึงอ่ะ
อ่ะ
กูไม่ไข่
กูเป็นตำรวจ
อ่ะ
โอ้โหกูเป็นใคร
ตืดตืด
ตืดตืดตืด
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
อันนี้โดนใจ
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ที่ได้เล่นที่ได้เล่นอะไรก็ได้
ตายจริงปะเนี่ย
ไอ้ซียาจบใช่ไหม
พี่
เปล่าเปล่าตอนนี้มันอาจจะจกไม่มีตังค์แดกตอนนี้
โอ้ยผมผมไม่น่าจบ
จบกันหมด
เฮ้ยอย่าจกอย่าจกใคร
อ่ะแล้วมึงบอกของมึงไอ้ซี
ลงไปลงไป ลงไปลงไปลงไป ลงไป
ไม่เอามือคล้องหลังเลยมือคล้องหลัง
มือมาขึ้น
ไม่ไม่คนละไอ้นี่
ลงไป อย่านะ อย่านะใครก็ได้อยู่ด้วย อยู่ด้วย
มีเหล้ากินไหม
เนี่ยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่ม
เคยอยู่บางแค่
เราจะได้เห็นเหตุการณ์
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน รีบหารีบออกเฮ้ย อยู่เป็นเพื่อน ทำไม อย่า อย่าอย่าเดี๋ยวตายจริง อย่าไม่มอง
อย่า
ผมไม่รู้ใครฆ่า อยู่เป็นเพื่อน ทำไม อย่า อย่าอย่าเดี๋ยวตายจริง เฮ้ยอย่าไม่มอง
อย่า
วางไม่ทันทำไมตานี้พวกมึงช่วยกันหาไพ่วะกูว่าทำอะไรไม่ถูกแล้วเดี๋ยวมันช่วย
เร็วๆสิมันคือความจริงจ้า
หันมาแล้วไอ้ตาทำแบบนี้
เขาจะตายแล้วเขาจะตายในโรงพยาบาล
พี่หนึ่ง
เอาเขาส่งโรงพยาบาล
พี่เชื่อไหมหนูมองหน้าบ้านก็มองแล้วไอ้ซีก็มองบ่อย ไอ้ใครอีกวะ
ขอดูการนะครับ
ไอ้เจมไอ้ไอ้บอลหนูก็มองหนูทำเงี้ย
ขอดูการนะครับ
แต่ไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่ไม่มีใครเห็นเลยหนูทำเงี้ย
ไม่เห็นก็ไม่ตาย
ตอนแรกนึกว่าเจมเป็นด้วยไม่กล้ามองหน้าเจมเจมพัดอะ
ไปเลย
กาย
ไปนี้แหละตาย
ไม่ได้แย่งอ่ะ
จริง
โอเค ตอนนี้หวังว่าจะหาจู
ใครเจอมนุษย์หมูป่าบ้าง
หรือเปล่า
หลุดเลนหลุดเลน
หรือว่าพี่เบาจริงๆ
รู้สึกว่ามัน
คือ
แปลกนะ
คนนั้น
ทองมันแปลกๆนะ ไปทำอะไรอ่ะฮะ อะไรเนี่ยมึง เขาคุยกันอยู่มึงมาเสียงอะไร
มึงนั่นแหละเป็น
มองมองแปลก เฮ้ยตกใจมึงเจออะไร
เจออะไร
แปลก
โอ้โห
สีอ่ะ
ต้องจ้างต่อของกู เจ็บจริงกู
เฮ้ย เฮ้ยอย่านะอย่านะ
อย่านะอย่ากูนะ
ใครหาเจอเรียกกูด้วย
อย่านะ
เห็นปะอะไร นี่
อ๋อ
ตาบอดเอ้ยไอ้เหี้ย
ไหนใครเห็นที่มา
ลืมไปว่า
นี่ไง
อยากได้คนหล่นน้องอ่ะ
เก็บไว้เลยนี่แหละลูก
เห็นที่เขาไหม ไม่แล้วเมื่อกี้
ก็ได้หมดอายุขัยของเขา
เมื่อกี้มึงเดินเข้ามาหากูทำไม
อะไรกูวิ่งเข้าไปเฉยทำไม
เฮ้ยลุมเลย
กูวิ่งเข้ามา
เร็วเร็วเลย
วิ่งเข้าไปเฉยๆโอเค
มึงเป็นตัวที่แบบมีประโยชน์นะแต่มึงทำตัวไม่มีประโยชน์
โอ้โห
ให้ดูหน้า
ไอ้แก่ขี้เมาไม่รู้ว่าเมื่อกี้พี่หนึ่งส่งซิกให้กับหนูให้หนูตาย
จริงๆแล้วไอ้เกมเตะตายเพราะผม
หนูเจอฆาตกรตัวจริงหนูเจอฆาตกรตัวจริง
แต่ว่าป่านี่มีการ์ดอยู่ไหมไม่มี อย่าอย่าอย่าชนะ อย่าชนะ
มึงมันเนี่ย
โคนันนะตายคนเดียว อันนั้นมัน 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 มันตาย
ผมเห็นเหตุการณ์แล้วมีคนตายแล้วใช่ไหม
ยิ้มอย่างนั้นแหละ
มันมันตายในห้องน้ำหรือมันขี้ไม่ออก
ไม่ ไม่อย่ามีบทอ่ะอย่ามีบทอ่ะ
เล่นบ้างอ่ะ
เขาเล่นกันไปหมดแล้วไง
ดอกเดียวมาสู้กับกูอ่ะ
หาย กูไหนเจมหายไป
รู้อะไรเนี่ย
ขอจับไอ้เมย์ขอจับไอ้เมย์เลย จับไอ้เมย์จับ
ไอ้เมย์อยู่นี่พวกกูอยู่นี่กันหมดแต่บ้านตายนี่
มันนับห้าวีไม่ใช่เหรอ
ไอ้เมย์เดินผ่านไอ้เมย์เดินผ่าน
เดี๋ยวนะ
จับสิ
ตำรวจนะตำรวจอยู่ไหน
ตำรวจจับตำรวจ
กูเป็นตัวนี้ กูยังไม่ตายเลย กูยังไม่ฆ่าใครไม่ได้เลย กูยังไม่ กูยังไม่โดนฆ่าไง
เฮ้ย
ตำรวจนะคะ จับเมย์แต่ว่าจับผิด ก็คือตำรวจออกเมย์ก็ออก ก็คือเนี่ยเมย์เป็นแบบ อันเนี้ยคือเมย์เป็นชาวบ้าน ถ้าเมย์โดน killer ฆ่าเมย์ก็จะเป็น killer สองตัว
ตอนนี้นะคะชาวบ้านประชุมกัน
อ๋อถ้าแบบว่าเมย์ไม่ตายนะ
ไอเมย์ไม่ได้เป็นถูกไหม
เออ ตอนนี้
แล้วเมื่อกี้เราอยู่นี่กันหมดแล้วเมื่อกี้ใครสังเกตบ้างว่ามีใครอยู่ตรงนี้ไหมพอปั้นออกมาพอปั้นตายตรง
มาตายเลยตรงเนี้ย
มันนับมันนับห้าวีไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยคุณชนะทิพย์เกมนี้คุณเงียบแปลกๆนะ
จริง
ก้มใต้เก้าอี้อยู่
ปอแล้วมึงก้มก้มใต้เก้าอี้ทำไม
จากการ สืบและ สัมผัสได้ว่า อยู่ตรงห้องครัวก็เหงาเหมือนกัน
เมื่อกี้ผมคุณอยู่ตรงนี้ด้วย
ไม่
คุณอยู่ตรง
อยากมีบทอยากมีบทเข้าไปร้องในห้องน้ำ
เฮ้ยคุณชนะทิพย์เขาอยู่ตรงนี้คนเดียวนะ
ใช่เหรอ
ใช่เอออยู่ตรงนี้คนเดียว
เฮ้ย
ทำอะไร
แล้วคุณชนะทิพย์ไม่น่า
อีกสิบวินะ
คุณบอล
อีกสิบวินะ
ไอเจมาตีเป็นโรคหัวใจไอ้ป้านมันโดนระยะไกล
ไอ้บอลไอ้บอล
ใช่เหรอ
เฮ้ยทำไมทำไม
เรารู้ได้ไง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นใคร
อ่ะหมดเวลาครับหมดเวลาโหวตนะครับโหวต
โหวต
เข้าไป
คุณชนะทิพย์คุณร้องไห้ทำไม
โหวต
กินน้ำตาคอบ้า
โหวตครับโหวต
โหวตใครเริ่มก่อนอะเริ่มเมย์ก่อนนะ
โอ้ไม่เอา
โหวตเลย
มึงก่อนเลย
เราเรากูมันแค้นหนูน่ะโหวตไอทิว
โหวตไอทิวเลย
ทิวกี่คน
คนเดียวจริงปะเนี่ย
ทิวยกมือ
ก็กูเห็น
เดี๋ยว
โหวตตามเพื่อน
แล้วมึงโหวตกูทำไม
ก็กูอยากโหวตมึงอ่ะ
อารมณ์อารมณ์อารมณ์ส่วนตัวล้วนๆเลย
ข้าวสองคนหวยทิว
สาม
สี่คน
สาม
สามสี่เนี่ย
ทิวครับ
เอาภารกิจไปทำต่อเลยนะ
มันแค้นอะไรหนูอ่ะ
เปิดการ์ดทิวเปิดการ์ด
ปวดร้อง
เอาเพลง
โอ้เลยอ่ะร้องแบบ
กูคงจะชอบไม่มีประโยชน์
เออบอกเลยผมมีครอบครัวให้ผมต้องไปดูแลต่อ
อ่าต่อครับ
ตำรวจตายสามคนแล้วเราไม่รู้เรื่องเลยคน
ใช่
ไอ้นักข่าวมึงรอทำสกู๊ปเลยนะไม่ถ่าย
คุณคุณหงายการได้แล้วครับ
ไม่รอหงายด้วย
มันถึงเวลาแล้วไม่มันถึงเวลาแล้ว
ก็คือตอนเนี้ยตำรวจอ่ะตายแบบทั้งกรมหมดเลย
ไม่ตำรวจคุณมากันเองผมเป็นนักข่าวผมมีหน้าที่สื่อ
กูไม่น่าเดินไปชันสูตรศพเลยกูตายเลยอ่ะ
อ่ะสรุปก็คือ killer ชนะถูกปะ
น่ะ
เฮ้ยไม่ได้วันนี้ได้ยังไง
กูเดินมากระพริบลำ
อ่าอธิบาย
จิ้มกูเลย
อ่ะเฮ้ยคนที่ตายอธิบายดีคนเลยว่าตายยังไงบ้าง
ไอ้ป้าน่ะหนูเห็นไอ้ป้าอะไรป้านก้มอยู่อุ้ยทันทันจับมันทันก็เลยตีนปุ๊บไม่ไม่ไม่ตีนหรือมือนั่นแหละฮึบแล้วก็เดินเข้าไปเข้าเข้าไปตรงกลุ่มตรงกลางเลยแล้วแบบแกล้งเล่นไก่หน้าเจมส์ไงหน้าเจมส์เตี่ยเฮ้ยแล้วสักพักอยู่ๆมันก็เดินออกมาเออโอ้ยกูรอดแล้วกูรอดแล้ว
แค่ลำบากเลย
แล้วก็ตอนหนูฆ่าเจมเจมตีอ่ะคือเจมตีมันไปวนกันอยู่ตรงนั้นเยอะไงหนูก็เลยแบบเขี่ยตบตูด
รอบเลยอ่ะ
ตบตบตูดไอ้เจมตีเลย
ไม่แบ่งหน้าที่
อย่างนี้เลย
แบ่ง
นี่ไง
ไม่น่าเดินไปเช็คเลยอะไรกันไม่รู้กูไม่น่าเป็นห่วงตำรวจฝึกหัดเลยกูตายด้วยเลยเรียบร้อยเลย
แล้วแล้วทิวตายไงครับทิว
ผมก็ยืน
ก็หาการ์ดอยู่ที่กูโดนโบก
คุณตายไงครับ
โง่จับผิดโดนขึ้นศาลเลย
แล้วแม่งกำลังเปิดไมโครเวฟอย่างเงี้ยจับไปแม่กูทำอะไรอ่ะนี่นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่น
The Killer
โอเคโอเค The Killer ของ
อ่ะสรุปเกมดีกว่าเกมเราเล่นไปทั้งหมดกี่เกมนะ
สามเมย์ไม่ได้เป็นฆาตกรเลยอ่ะเนี่ยเหมาอ่ะ
เกมแรกชาวบ้านชนะ เกมสองก็ชาวบ้านชนะ
เกมสาม killer ชนะ
เอ อ killer ก็เป็นหนูหนูเป็นสองตาสุดท้าย
รู้สึกว่าเราเราเราแบบว่าเรียนรู้จากตาแรกว่าเป็นไง
ใช่
แม่งฆ่าหมดกลมเลยสามคนไม่คิดจะฆ่าชาวบ้านเลยไม่ฆ่าตำรวจหมดเลย
เรียกว่าอันนี้เขาเรียกดักทาง
เออดักทาง
ไอ้ตำรวจกว่าจะพูดได้นะ
สอนอเราไม่ใจไม่ได้ว่ะเจม
อันนี้รู้สึกว่านี่ไม่มีประโยชน์สุดเลย
ไม่จริงๆสองคนเนี้ยโดนฆ่าเอออันนี้โอเคอยู่นะตายเพราะจับผิด
เรามีอะไรจะสารภาพไหมว่าเราเราจับเมย์ทำไม
ขอโทษครับผมมองผิดครับ
จับเมย์ฮะ ใครนะ
ไม่สวยรวย
เออจับเมย์เป็นไงบ้าง สนุกไหมเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปอะไรแบบนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ อี พี สอง อี พี สองได้หมด
ต้องมีแล้ว อี พี สองเพราะหนุกมาก
เออหนุกมากจริงๆคือหนุกพวกเราอ่ะ
ก็ถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย